อะไรนะคะ
ฮะ โปรเจคเตอร์ อ๋อใจเย็นเดี๋ยวเขาปิดเดี๋ยวเขาปิด ใจเย็น โอ้อะไร
ฟินไหมคะวันเนี้ย แล้ววันนั้นจะไปฟินไปจิ้นด้วยกันไหมคะ
พูดแล้วนะ
ต้องไปแน่นอนสัญญาแล้ว
นี่
เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะสำหรับงานในวันนี้กันก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ขอเชิญท่าน ผู้บริหารนะคะทั้งสามท่านเชิญด้านบนเวทีด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้องนักแสดงสี่คนนะคะ
แล้วก็ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณพลชัยวินิจฉัยกุลด้วยนะคะ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัด อ๋อ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สี่ท่านแล้วก็ผู้บริหารทั้งสามท่านนะคะ โอเค สวยงามค่ะ ค่ะ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆมากันแบบแน่นมากๆเลย
ใช่ มีป้ายฟงป้ายไฟมาแน่นมาก วันนั้นนี่อย่าลืมนะ เตรียมไปให้พร้อมเลย เราไปเจอกันที่ บี ซี ซี นะคะเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
อืม
ขอให้จัดเต็มจัดแน่นกว่านี้อีกเลยนะ
มีกี่ป้ายเอามาให้หมดมีหมอนกี่ใบขนมาให้หมดบ้านเลย
เอามาให้หมด โอ้ มันปิดตำนานทั้งทีเนาะ
ใช
เรียกได้ว่าเป็นตำนานที่อยู่กันมายาวนานมากนะคะสำหรับ
่
Love Sick กับทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปร่วมปิดตำนานละครเรื่องนี้นะคะ
อืม
พร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนมาถึงซีซั่นที่สองเนี่ยก็มีแฟนคลับมากเพิ่มขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีก
ค่ะเอาล่ะ
ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ช็อตต่อไป เดี๋ยวเราขอเชิญทุกท่านนะคะอยู่บนเวทีก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ค่ะรวม
เรียนเชิญค่ะ
รวมถึงท่านผู้บริหารอสมทและ จี เอ็ม ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
เด็กๆย่อหน่อยนะคะ ภาพสวยงาม ก็จะมีทั้งผู้สนับสนุนนะคะ ท่านผู้บริหารจากอสมท
ค่ะ
แล้วก็ผู้บริหารจาก จี เอ็ม ด้วยนะคะ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะขอบพระคุณมากเลย
ให้เราได้ฟินได้จิ้นกันนะคะในครั้งนี้ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องๆเขาก็ซักซ้อมกันนะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะนอกจากจะเป็นในรูปแบบคอนเสิร์ตแล้วอาจจะมีละครเวทีเล่นกันสดๆก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะมีแบบกัปตันไว้ร้องเพลงกันอะไรอย่างนี้เออ
อืม ยังไงก็พิเศษอย่างแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันวันจริงเลยว่าจะมีอะไรให้ได้จิ้นได้ฟินกันบ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรีบไปจับจองบัตรกันด่วนๆเลย ที่บอกว่าบัตรหน้านี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ใช่
อาจจะเหลือแต่บัตรยืนอาจจะฟินน้อยลงหน่อย แต่ก็ยังฟินอยู่เหมือนกันแหละเออ
เออ ฟินเหมือนเดิม เพราะว่ารูปแบบเวทีของเรานะคะ จะเห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ฝนเห็นแปลนมาแล้วนะ
อ่า
พิเศษจริงๆ เวทีอยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ทั้งบัตรนั่งแล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นบัตรยืนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้บัตรนั่งนะคะ
ค่ะ
ฟินกันแบบสุดยอดเนี่ย ก็มาจับจองกันได้เลยนะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยค่ะ
จะได้ใกล้ชิดกันแบบเต็มอิ่มเลยเรียกว่าเป็นการปิดตำนานครั้งสุดท้ายนะคะ
ใช่
โอ้โห ยาวนานมาแต่ละคนนี่ก็รอเนอะตอนต่อไปจะเป็นยังไง
เป็นยังไง
นี่ก็จบแล้ว ก็มาย้อนรำลึกถึงความหลังกันสักหน่อย ว่ามีอะไรที่เคยฟินเคยจิ้นกันตอนนั้นบ้าง อาจจะได้เห็นกันสดๆบนเวทีด้วย
ใช่ค่ะ นี่แค่พูดบนเวทีแห่งนี้เรายังเรายังฟินเลยนะ เพราะพี่ก็จิ้นตามนะเออ
ใช่ เห็นวี ที อาร์ เมื่อกี้แล้วเนี่ย อื้อหือ
สุดยอดมากๆ เอาล่ะช็อตต่อไปขอเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
ท่านนักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะคะ เรียนเชิญน้องๆทุกคนเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่ของเรานะคะอบอุ่นมาก
นี่ แค่นี้เนี่ยยังมากันไม่ครบเลยนะคะ
ใช่
วันจริงเนี่ยจะมีมาเสริมทัพอีกเพียบเลย
จัดหนักจัดเต็มกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะอย่างที่บอกว่านอกจาก Love Sick แล้วก็ยังมีน้องๆจาก The School ด้วยขนกันมาแบบเต็มเลยนี่ก็จะเต็มเวทีอยู่แล้วเจ๊อย่าให้น้องหน่อย
The School ด้วยมาเสริมทัพ ใช่แล้วค่ะ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ฉันต้องเถิบมาตรงนี้แล้ว จะตกเวทีแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าครอบครัวเราใหญ่จริงๆนะคะ เราก็ต้องเอ่อถือว่าแฟนคลับของเราทุกคนก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของเราด้วย วันนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะสำหรับงาน Love Sick Love Actually Meet and Greet Festival นะคะ งานนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
ค่ะ
และเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ
เสื้อ Woody Buddy by iGadget นะคะ ชุดนักเรียนน้อมจิตค่ะ และบริษัทโรงงานแม่รวยจำกัดขนมโกแก่นั่นเองนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ ถึงแม้ว่า Love Sick จะปิดตำนานแล้วเนี่ย แต่ว่าก็ยังอยากให้สนับสนุนแล้วก็ดูแลน้องๆกันต่อไปนะคะ
ใช
รับรอง่ว่าอีกหน่อยเนี่ยอาจจะได้เห็นผลงานต่อๆไปของน้องๆด้วยจะได้ฟินกันต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อีกนานๆเลย รวมทั้งต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวกับเราในวันนี้ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม เป็นช็อตประทับใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็โอ้ทุกคนมากันด้วยใจจริงๆ แล้วก็วันนี้แฟนคลับมากันอย่างเหนียวแน่นเลยนะคะเราก็รู้สึกอ่าอบอุ่นไปด้วย ขอใช้คำหนึ่งหน่อยแล้วกันอบอุ่นนะคะอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ค่ะ อบอุ่น อบอุ่นแต่อบอุ่นของเขาอบอุ่นยังไงที่เขารู้กันสองคน
ถูกต้อ
มานี่ไงเขาอบอุ่นกันอีกแล้ว
ง นั่นน่ะสิเอาล่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อ่า
ขอบพระคุณท่านผู้บริหารด้วยนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
แล้วก็ขอบคุณนะแฟนคลับทุกท่าน แล้วก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ฝนและเตยนะคะหมดหน้าที่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ